สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ซึ่งเขียนโดยคุณผักกาดหอม ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ทักษิณลมหายใจเพื่อไทย เหม็นขี้ฟันจริงๆ ฟังพรรคฝ่ายค้านบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แต่สิ่งที่ทำจริงไม่ตรงปกเลย แก้เพื่อตัวเองล้วนๆ ข่าว สองสาม วันมานี้มีประเด็นที่ประชุมร่วมรัฐสภา จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง และการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ มีทั้งหมด สิบ ร่างด้วยกัน หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่พศคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ สอง ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พศ คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ สาม ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พศ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องกับคณะเป็นผู้เสนอ สี่ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่พศ นายชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอ ห้า ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พศ นายชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอ หก ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่พศ นายวิเชียรชวลิตกับคณะเป็นผู้เสนอ เจ็ด ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พศ นายวิเชียรชวลิตกับคณะเป็นผู้เสนอ แปด ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่พศ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคณะเป็นผู้เสนอ เก้า ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พศ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคณะเป็นผู้เสนอ สิบ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พศ นายอนันต์ผลอำนวยกับคณะเป็นผู้เสนอ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ที่ต้องแก้กฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้ง ก็เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ ที่เปลี่ยนแปลงระบบและวิธีการเลือกตั้งสสจากใบเดียวเป็นบัตรสองใบ รวมถึงวิธีการคำนวณสสระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ ดูเหมือนไม่มีอะไร ทั้งพรรคการเมืองและรัฐบาลต่างยื่นร่างแก้กฎหมายไปตามปกติ พิจารณาจบเร็ว หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง จะได้ไปเลือกตั้งกันโดยมีกฎหมายรองรับ ไม่ต้องวุ่นวายกันในภายหลัง แต่เรื่องมันแดงเพราะพรรคการเมืองสองพรรคสอดไส้เนื้อหาในร่างแก้ไข คือร่างที่สามและห้าเสนอโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกับคณะและชลน่านสีแก้วกับคณะตามลำดับ ประเด็นแก้ไขที่สอดไส้มาไม่ได้เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งหรือการนับคะแนนอะไรเลยแต่เป็นความพยายามลบล้างความผิดของตัวเองและไม่อยากให้ตัวเองผิดในอนาคต สองมาตราแห่งการสอดไส้คือ มาตรา ยี่สิบแปด บัญญัติว่า ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม และมาตรา ยี่สิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม มาตรา ยี่สิบแปด พรรคเพื่อไทยแก้เพิ่มเติมวรรคสองขึ้นมา การกระทำตามวรรคหนึ่งมิได้หมายความรวมถึงการที่บุคคลอื่นนั้นได้ให้คำปรึกษาแนะนำเสนอแนะหรือให้ข้อมูลแก่พรรคการเมืองเพื่อประกอบการตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนั้น เช่นเดียวกัน มาตรา ยี่สิบเก้า แก้เพิ่มว่า ให้นำความในวรรคสองของมาตรา ยี่สิบแปด มาใช้บังคับแก่การกระทำตามวรรคหนึ่งโดยอนุโลม ไปดูร่างแก้ไขที่เสนอโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหนักกว่ากันเยอะ ให้ตัดมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ออกไปเลย ทำให้นึกถึงช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษโกงเหมาเข่งขึ้นมาทันที กฎหมายสองมาตรานี้มีเจตนาป้องกันไม่ให้คนนอกพรรคการเมืองเข้าแทรกแซงกิจการภายในพรรค ในอดีตมันสร้างความชิบหายให้เห็นกันมาแล้วคนนอกลอยนวลแต่คนในรับกรรมแทนติดคุกไปก็มี และพรรคเพื่อไทยน่าจะเข้าใจในเจตนารมณ์ของกฎหมายดีกว่าใคร แต่กลับมาลักไก่เปิดช่องกฎหมายให้คนนอกสามารถให้คำปรึกษาแนะนำเสนอแนะหรือให้ข้อมูลแก่พรรคการเมืองได้ ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยไม่มีชั้นเชิงเลยจริงๆเขียนกฎหมายเหมือนเด็กฝึกงาน การให้คำปรึกษาแนะนำให้ข้อมูลแก่พรรคการเมืองมันเป็นเรื่องทำกันปกติอยู่แล้ว นักวิชาการผู้รู้ให้คำแนะนำพรรคการเมืองเยอะแยะไปส่วนใหญ่ถูกด่ากลับด้วยซ้ำแล้วจะเขียนกฎหมายให้เกิดปัญหาการตีความในภายหลังทำไมกัน การแทรกแซงกิจการภายในพรรคการเมืองกับการให้คำแนะนำพรรคการเมืองอ่านกี่เที่ยวมันก็คนละความหมายกัน ฉะนั้นเจตนาของพรรคเพื่อไทยแทบจะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุทางการเมืองจากพฤติกรรมของทักษิณชินวัตรและครอบครัว ตระกูลชินวัตรแทรกแซงกิจการภายในพรรคเพื่อไทยมาอย่างต่อเนื่อง ในทางการเมืองแทบไม่แปลกอะไร เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นสมบัติของตระกูลชินวัตร แต่ในทางกฎหมายต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ทักษิณถือเป็นคนนอกพรรค น่าจะมีเพียงอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรเท่านั้นที่ถือเป็นคนใน เพราะมีตำแหน่งเป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย จึงสรุปได้ว่าร่างแก้ไขกฎหมายของพรรคเพื่อไทยฉบับนี้สอดไส้ให้ทักษิณสามารถแทรกแซงพรรคได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทักษิณจะคุยเรื่องที่มากกว่าเลี้ยงหมา ห้าสิบ ตัวทุกวันก็คุยได้ นี่เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์พรรคเพื่อไทยไม่สามารถยืนบนลำแข้งตัวเองได้ ยังต้องพึ่งพาทักษิณอยู่ตลอดเวลา ทักษิณคือจำเลยหนีคอร์รัปชัน คือนักโทษหนีคุก อย่าให้ประเทศไทยต้องแย่ไปกว่านี้อีกเลย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ